โจทย์หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ที่เรามีการเพิ่มคนหรือลดคนนะคะ โจทย์แบบนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของค่าเฉลี่ยนั่นเองเนาะแล้วก็โจทย์จะให้เราหาว่าไอ้ที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะเป็นเท่าไหร่หรือคนที่เพิ่มลดเข้ามาเป็นค่าเท่าไหร่นะคะ โจทย์จะมาประมาณนี้เนาะซึ่งนะคะน้องๆนะคะ จะเรียนตั้งแต่มสองเลยค่ะ แต่ขึ้นมสามแล้วก็ยังต้องใช้อยู่ เพราะว่าสอบทั้ง O-NET แล้วก็สอบเข้ามสี่ค่ะ แนวโจทย์แบบนี้ออกแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูนะว่าจะต้องคิดยังไงนะคะอ่ะลองดูโจทย์ค่ะ อายุเฉลี่ยของคนในซอยแห่งหนึ่งนะคะ เท่ากับ สามสิบ ปี ดูตรงนี้นะ มันคืออายุเฉลี่ยนะคะ ตัวนี้เนาะเราก็เท่ากับ สามสิบ นะคะ ซึ่งในซอยนี้นะคะ มีคนอยู่ทั้งหมด แปด คนค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เวลาเจอประโยคนี้เราได้อะไรคะ อายุเฉลี่ยก็คือ x bar เนาะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามสิบ นะคะ แล้ว x bar มันหายังไงคะ x bar คือ จับทุกคนบวกกันให้หมดใช่ไหมคะ ก็คือจับทุกคนนะคะ รวมกันนะคะ มีกี่คนคะ มี แปด คนนะคะ แล้วทำไงคะ หารด้วยจำนวนเนาะจำนวนมีกี่คนคะ มี แปด ก็คือหาร แปด นะคะ จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะ โจทย์ให้มานะคะ ตรงรวมกัน แปด คนนี้พี่ขอเขียนใหม่นะ ขอเขียนแบบใช้สัญลักษณ์นะคะ ก็คือใช้เครื่องหมายซิกมาแล้วก็ แปด นะคะ หมายถึงว่าจับคน แปด คนบวกกันนะคะอ่ะผลรวมของคน แปด คนบวกกันหารด้วย แปด จะเท่ากับ สามสิบ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้เรามานะคะ ในในประโยคแรกเนาะอ่ะคราวนี้ลองดูประโยคที่สองค่ะ ต่อนะประโยคที่สองบอกว่า หากมีคนย้ายมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มอีก สอง คนนะคะ แสดงว่าจาก แปด กลายเป็นกี่คน เพิ่มอีก สอง กลายเป็นกลายเป็น สิบ แล้วนะ โดยอายุ สิบสอง กับ สิบแปด นะคะ ให้หาค่าเฉลี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ มันคืออะไรคะ x bar ใช่ไหมคะ เท่ากับอะไรคะ รวมกันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวนเนาะจำนวนมันกลายเป็นกี่คนคะ กลายเป็น สิบ คนใช่ไหมคะ แล้วข้างบนนะคะ ข้างบนก็ต้องบวกกัน สิบ คนใช่ไหมคะ ก็คือซัมของ สิบ คน แล้วหนูจะไปหาซัมสิบ คนได้ไงคะ หนูไม่รู้ว่าอีก แปด คนอายุเท่าไหร่บ้างใช่ไหมคะ แต่แต่แต่สิบ คนนี้เราทำไงคะ มันคือ ไอ้แปดคนเดิม แล้วก็บวกอีกบวกอีก สอง คนใหม่ค่ะ ก็คือคนที่ เก้า กับคนที่กับคนที่ สิบ ที่เพิ่มมาถูกไหมคะ จับมาบวก สอง คนใหม่เนาะ ซึ่งคนที่ เก้า กับคนที่ สิบ เนี่ยเขาบอกมาไหมว่าอายุเท่าไหร่ บอกบอกบอกมาว่าเป็น สิบสอง กับ สิบแปด ค่ะ ซึ่งมันเหลือตัวแปรแค่ เนี่ยเหลือแค่นี้ แล้วไอ้ก้อนนี้หนูหาจากไหนล่ะคะพี่ อ้าว มันก้อนเดียวกันค่ะลูก เห็นไหมคะ มันก้อนเดียวกันค่ะ แสดงว่าถ้าหนูหาจากไอ้ตัวสมการล่างนี้ได้ หนูก็เอาไปแทนตรงนี้ค่ะ หนูก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตัวล่างนี้นะคะ พี่ไปแก้นะ แก้ยังไงคะ เอาแปดไปคูณตัวนี้เนาะแปดคูณสามสิบได้ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้นะคะว่า แปด คนรวมกันอะได้สองร้อย ได้สองร้อยสี่สิบ แล้วก็สองร้อยสี่สิบมาแทน แทนรูนี้นะคะ แทนลงไปเลยค่ะ ฟึบ จากนั้นทำไงคะ อ๋อจับบวกกันแล้วหารสิบก็ได้คำตอบแล้วค่ะใช่ค่ะแค่นั้นเลยค่ะอ่ะจับบวกกันค่ะสิบสองบวกกับสิบแปดได้เท่าไหร่คะสิบสองบวกสิบแปดได้สามสิบ สามสิบบวกสองร้อยสี่สิบได้สองร้อยเจ็ดสิบนะคะแล้วก็หารสิบค่ะหารเรียบร้อยตอบเป็นยี่สิบเจ็ดค่ะหมายความว่าอ๋อเดิมอะค่าเฉลี่ยเป็นสามสิบนะแต่พอเพิ่มสองคนนี้เข้ามาปุ๊บค่าเฉลี่ยเปลี่ยนเป็นยี่สิบเจ็ดปีนั่นเองนะคะอันนี้ก็ตอบเท่านี้เลยอ่ะข้อต่อมานะคะโจทย์บอกว่านักเรียนห้องหนึ่งนะคะมีสิบเอ็ดคนเนาะได้เงินมาโรงเรียนนะคะเฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยบาทถ้าอาจเวลาขึ้นท่านต่อไปนี่คือประโยคต่อไปแล้วเนาะเราดูแค่ประโยคแรกก่อนค่ะห้องหนึ่งค่ะมีสิบเอ็ดคนอ่าแล้วก็เฉลี่ยนะคะวันละหนึ่งร้อยบาทหมายความว่าไงคะหมายความว่า x bar นะคะเท่ากับทำไงคะจับสิบเอ็ดคนนะคะเงินของเขานะคะรวมกันให้หมดนะคะก็คือจับบวกกันให้หมดเลยนะคะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ตัวนี้หารด้วยหารด้วยจำนวนนะคะได้อะไรคะเฉลี่ยเป็นหนึ่งร้อยก็แสดงว่าค่าออกมานะตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ค้างไว้ค้างไว้นิ่งๆอย่างนี้เลยอะต่อมาค่ะอ่านประโยคที่สองค่ะประโยคที่สองบอกว่าถ้านักเรียนนะคะย้ายโรงเรียนออกหนึ่งคนมาแล้วค่ะตัวปัญหาของเรานะคะมีคนนะคะจะต้องการย้ายออกไปหนึ่งคนนะคะพอย้ายออกไปปุ๊บนะคะค่าเฉลี่ยของนักเรียนที่เหลืออยู่นะคะจะเปลี่ยนเป็นเก้าสิบนะคะหมายความว่าไงคะย้ายออกไปหนึ่งเหลือกี่คนคะมีสิบเอ็ดย้ายไปหนึ่งเหลือเหลือสิบคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยใหม่นะคะก็จะเท่ากับซัมกี่คนคะสิบคนเนาะเพราะย้ายไปแล้วหนึ่งนะก็จะเหลือแค่สิบคนเนาะแล้วหารด้วยอะไรคะ ซัมสิบคนก็หารก็หารสิบคนนะหารสิบเท่ากับเก้าสิบเนาะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเก้าสิบนะคะนี่คือประโยคที่สองที่ให้มานะคะ แล้วแล้วแล้วเขาถามอะไรคะจงหาว่าเพื่อนคนที่ย้ายไปนะคะได้เงินมาเท่าไหร่นะคะอ่ะต้องหาอีคนนี้ค่ะไอคนที่เขาย้ายออกไปนี่แหละ เคยได้เงินมาเท่าไหร่คะแล้วหนูจะไปหาตรงไหนล่ะคะพี่ไม่เห็นมีโผล่มาเลยค่ะอ่าจริงๆมันมีโผล่มาอยู่นะมันแอบอยู่แอบอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหน ก็ตอนอันเก่านี่ไงเพราะว่าอันเก่าเนี่ยสิบเอ็ดคนอ่ะต้องมีคนคนนั้นรวมอยู่รวมอยู่ด้วยค่ะเพื่อนคนที่จะย้ายไปอ่ะก่อนย้ายมันก็ต้องอยู่ถูกไหมมันก็เลยต้องอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะจากสิบเอ็ดคนเนี่ยมันเขียนใหม่ได้ค่ะเขียนใหม่ได้คือ สิบคนที่ไม่ย้ายค่ะก็คือยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะบวกกับอะไรคะบวกกับคนที่ย้ายค่ะ บวกกับอีกคนที่มันจะย้ายออกหนึ่งคนถูกไหมคะอันนี้คือเพื่อนที่กำลังจะย้ายออกก็คือสิ่งที่โจทย์โจทย์ถามเราค่ะแล้วคราวนี้เราเห็นอะไรเหมือนกันแล้วยังคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตัวนี้มันเป็นไงคะ เหมือนกันค่ะทั้งสองก้อนนี้นะคะมันคือ sum ของสิบคนที่ไม่ย้ายอีกก้อนหนึ่งมันคือ sum ของสิบคนที่ที่ไม่ย้ายค่ะถ้าเราเอาตัวนี้มาแทนได้เราก็จะแก้หาแก้หาอีย้ายตัวนี้ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแค่นี้เลยไปหา sum สิบมาแทนค่ะเราก็จะหาได้ว่าคนที่ย้ายออกไปอ่ะเคยได้เงินเท่าไหร่ค่ะหา sum สิบมาแทนแล้วก็ย้ายตัวนี้ไปคูณฝั่งนี้ได้เป็นเก้าร้อยนะคะเท่ากับ sum ของสิบคนที่ยังอยู่ถูกไหมคะแล้วเอาเก้าร้อยตัวนี้มาแทนแทนรูนี้นะคะอ่ะแทนเข้าไปค่ะ ก่อนแทนนะคะ พี่ย้าย สิบเอ็ด ไปคูณก่อนนะคะ ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เท่ากับค่ะ ซัมสิบคนค่ะ แทนเลยค่ะ ซัมสิบคนคือ เก้าร้อย ค่ะ แล้วเป็นไงคะ มันต้องบวกกับบวกกับคนที่ย้ายไปนะคะ หนึ่งคนนั่นเองเนาะ สมการเดิมนะคะ อ่ะ คราวนี้ทำไงต่อคะ ก็ย้าย เก้าร้อย ไปไปลบใช่ไหมคะ ย้ายไปลบเหลือเหลือ สองร้อย ค่ะ เพราะฉะนั้นอีเพื่อนเราคนที่มันย้ายไปอะค่ะ มันได้เงินเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลบ เก้าร้อย เหลือเหลือ สองร้อย ใช่ไหมคะ ตอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดค่าเฉลี่ยนะคะ ของการเพิ่มหรือลดคนนะคะ ให้ดูให้ดีว่า ซัมจำนวนคนที่เราจะต้องบวกแล้วเอามาแทนอะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวปัญหาของเราอะคือใครนะคะ จับแยกออกมาแบบนี้นะคะ มันจะแยกออกมาได้หมดทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็ฝึกเยอะๆเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ถ้าอยากเข้าใจเรื่องอื่นเหมือนคลิปนี้นะคะ พี่วิวมีคอร์สติวเลขออนไลน์มอต้นทุกระดับชั้นนะคะ สนใจกดปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมด้านล่างคลิปนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะ แบบนี้เนาะ ปุ่มแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดเข้ามานะ บ๊ายบาย